Boot Windows เข้าอยู่ใน USB แบบ 3 วินาทีง่ายๆ ครับ
衣替えは次にご期待ください。
ทุกคนเคย boot Windows เข้า USB ผ่านโปรแกรมต่างๆไหมครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Uta ISO ใช่ไหมที่เราเคยใช้ทำมาลึงเคยมาคือไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมตัวนี้หรือว่าโปรแกรม WinSetup นะครับ โปรแกรมต่างๆพวกนี้ทุกคนอาจจะเคยรู้จักและก็เคยใช้มาก่อนใช่ไหมครับ
โอเค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CX4 เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมา Boot Windows เข้าอยู่ใน USB แบบ3วินาทีง่ายๆครับ พิมพ์ไปคำว่า อะไรนะ Ventoy อะไรเนี่ย เวลาทุกคนเข้ามาใช่ไหม เราจะเห็นหน้าแรกน่าจะเป็นแบบนี้ แล้วเรากดเข้าไปนี่เลยครับ กดเข้าไปเข้าสู่หน้าหลักของตัวนี้แล้วให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดหนึ่งครั้ง จากนั้นเราจะเห็นสังเกตทั้ง3 list ให้เราเลือกใช่ไหม เราขอแนะนำเลือกเป็นไฟล์ชิปนะครับ เพียงกดคำว่าชิปนี้ จากนั้นมันจะเด้งสู่หน้า GitHub ให้เราเลื่อนลงมาแล้วเลือกคำว่า Ventoy เนาะที่เป็น Windows ไฟล์ชิปครับ ให้ทุกคนนะครับกดหนึ่งครั้งโอเคจากนั้นก็รอให้มันทำการดาวน์โหลดให้เสร็จสิ้นครับ โอเค หลังจากดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้ว ให้ทุกคนเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดครับ จากนั้นเราจะเห็นคำว่าตัวโปรแกรมที่เราโหลดมา ให้เราคลิกขวาเราทำการแตกไฟล์มันออกมาซะ โอเคสำเร็จแล้วครับ ให้ทุกคนเดินคลิกเข้าไปแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เราจะเห็นไฟล์แบบนี้ใช่ไหม โอเค จากนั้นให้ทุกคนทำการเอา USB หรือว่าแฟลชไดรฟ์ที่ทุกคนเตรียมไว้สำเร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเสียบเข้าอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ โอเค จะเห็นไหมครับว่าแฟลชไดรฟ์ของเราหรือว่า USB มันเข้ามาแล้ว เราสามารถเช็คได้นะครับว่ามีเนื้อที่ขนาดไหน โอเค จากนั้นทำการ format หนึ่งครั้งเพื่อความแน่ใจนะครับ ข้อมูลเราไม่ต้องการแล้วเราก็ format ทิ้งเลย โอเค หลังจากที่เรา format ไปหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เข้าไปโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดเข้ามาใช่ไหม เกมนี้แหละ แล้วไปคลิกเข้าไป คลิกเข้าไป จะเห็นหน้าต่างอะไรเยอะแยะเลย ไม่ต้องห่วงนะครับ ให้เรากดที่ไอ้โปรแกรม Ventoy to Disk ไอตัวนี้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วทำการรันเลยครับ กด yes ไป <coughs> โอเค หลังจากที่เราเข้ามาในนี้ให้เราเช็คดูว่า USB ของเรานั้นมันทำการเข้ามาแล้วไหมโอเคนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วให้เราเช็คเข้าไปที่ Partition Style นะครับพอเรากดเป็น M B R ตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นตัวอื่นก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับ ปะไว้เฉยๆ แล้วกดคำว่า install ได้เลย โอเค บางท่านอาจจะไม่ขึ้นหน้าตารางแบบนี้นะ แต่ว่าผู้คนถ้าใครหรือว่าคนไหนขึ้นแล้ว ให้เราพิมพ์คำว่าตัว yes ที่เขาระบุมาแบบนี้เลยนะครับ yes ys เราต้องพิมพ์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยนะ จากนั้นทำการกดโอเค แล้วก็ yes ไป มันจะถามว่าความแน่ใจนะครับ ว่ามันจะ format partition ของเรานะ หรือว่า disk ของเรานั่นแหละ โอเค เรามั่นใจแล้ว โอเค แล้วก็รอ โอเคครับ มันก็ว่าทำการ format successful แล้วครับ จากนั้นกดโอเคไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดไอ้นี่ออกเลย ไม่ต้องเอาแล้วจบแค่นี้แหละครับ จากนั้นเราก็ไม่ที่ USB ของเราใช่ไหม ดูหน้า USB ของเราจะไม่มีอะไรนะแต่ว่าเราทำการ install โปรแกรมเข้าไปในหมดแล้ว จากนั้นเราก็ไปหา Windows ที่เราต้องการที่จะเอามาใช้ในการลง Windows ตัวอย่างเช่น เราต้องการ Windows 10 คลิกขวา แล้วก็กด Copy จากนั้นก็เข้ามาที่ USB ของพวกเราใช่ไหม แล้วกด พาสลงซะ โอเค จากนั้นเราก็รอจนกว่ามันจะเสร็จสมบูรณ์ ทุกแบบจะไม่เหมือนกันนะครับ บางครั้งไฟเราของเราเยอะ ไฟเยอะใช่ไหม มันก็ช้านิดหน่อย ถ้าไฟเล็กก็เร็วขึ้นตามขนาดไฟของ Windows ของเรานะครับ โอเค ต่อไปเราจะรอจนกว่ามันจะสำเร็จนะครับโอเคนะครับ เราจะตัดไปตอนที่เราทำการ remove หรือว่าย้ายเขามาจนกว่ามันจะสำเร็จนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะทำการ process จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อีกแค่ 1% ก็สำเร็จแล้ว โอเคนะครับ เราก็ได้ Windows ทำอิดมาคือ Windows 10 บัดนี้เราต้องการอยากได้อีก คือเราไม่ต้องการแค่อยากได้แต่ Windows 10 นะ ได้ Windows 11 ด้วย เพราะว่าเวลาเราต้องการอยากเอาอะไรเราก็คลิกเอาเลย โอเค จากนั้นรอ Windows 11 ต่อไปนะครับ จนกว่ามันจะสำเร็จ โอเค โอเคนะครับ เราจะตัดไปที่ตอนใกล้จะสำเร็จก็แล้วกันนะ โอเคครับ มาต่อกันเลยนะครับ เราก็จะทำการ process สำเร็จแล้วครับ อีกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งวิธีนี้ง่ายครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาในการทำหลายขั้นตอน แค่เรากดกรอบมาวางไว้ก็สำเร็จได้นะครับ ง่ายๆ โอเคครับสำเร็จไปแล้วครับในทั้ง Windows 10 แล้วก็ Windows 11 โอเค
โอเคครับ หลังจากเราทำการ boot Windows ใส่ใน USB เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราจะมาลองดู โอเค ใส่ USB เข้าไป แล้วทำการ setup ดู มันจะได้ไหมโอเคครับพวกคุณจะเห็นว่านี่เลยนี่เป็น USB ของเราเองนะครับ ตัวนี้หลังจากขึ้นมาแบบนี้แล้วให้คุณกด Enter ไปหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ต้องรอมันจะบูตขึ้นมาแบบนี้ เราจะเห็นว่า Windows ของเรามีทั้ง Windows 10 แล้วก็ Windows 11 ตัวอย่างเราต้องการ Windows 11 เอ้ย Windows 10 กด Enter ไปหนึ่งครั้ง แล้วก็รอกดไป Enter หนึ่งครั้ง จากนั้นมันก็เข้าสู่หน้าการลง Windows นั่นเองครับ รอก่อนนะ โอเค บูตเข้ามาแล้ว โอเค จะเห็นไหมครับว่าเราสามารถลงได้เลยแค่นี้ เราก็กดไป กด install ไป นี่ไง ก็ทำการ ลงได้ปกติเลยครับว่าเราจะลงแบบไหน โอเคฮะโอเคครับ ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ใครที่อยากลง Windows 11 ก็ทำแบบเดียวกันกับ Windows 10 นี่เลยนะครับ ใครอยากได้ Windows อะไร หรือว่าอยากเซต Windows อะไรก็แค่ทำการกรอบ Windows เข้ามาอยู่ใน USB จากนั้นก็ลงได้ตามปกติเลยนะครับ วิธีนี้ง่ายสะดวกสบาย ขอบคุณครับ